เวิร์ดแลนด์
เมื่อตอนไหน
แต่มีข้อแม้
โอ้ยไม่
ทำไมพี่แต่งตัวพี่แต่งตัวเท่จัง
เอาไม่ธรรมดาระดับลุง ไอ้เหี้ยนั่นเสียงดัง
ข้าวเหนียวเลย
ลุงลุง ลุง โอ้ลุง
เป็นอะไร
จริง
วายโรคจิตแจ้งจับเลยนะคะ
ไอ้เหี้ยแกบอกแกไปนอนแล้วนะเว้ย
สกอย
ตัวเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวยังใหญ่ตัวเหี้ย
อ้วนอ้วนอ้วน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงบูลลี่กูเหรอ
พี่เสียงผมอ้วน
ไม่พี่ผมพูดตามตามตาที่เห็นนะพี่
โอ้ทำไมทำไม
เห็นนะตาเห็นอย่างเดียว
คือผมไม่ได้บูลลี่นะแต่คือแบบมันออกมาไกลอ่ะ
โอ้โห
ผมหนักแบบ
โคตรเขียว
ห้าสิบโลเลย
ไอ้ตัวเขียวเหมือนพี่ล่ะ
ไอ้ขี้โม้อะ
อยู่แล้วตัวเขียวอยู่แล้ว
พี่ใจเย็น
เขียวตั้งแต่เกิดอ่ะ
ใจเย็น
ตัวก็เขียว แขนขาก็เขียว
ไม่ไม่พี่พี่ตัวฟ้านะพี่พี่อย่าไปด่ามันดิ
ขี้โม้อะ
มันอุ้มได้มัน
ใคร
มันอุ้มได้ปะเนี่ย
มันอุ้มไม่ได้
โอ้เกมกาก
เอ้าไอ้ห่านี่
จุดพักใจยังมีอุ้มเลย
ใจเย็น ไอ้มันก็มีอุ้มกันหมดแล้ว
ใจเย็นดิครับใจเย็น
ฮัลโหลเอเบียวเสียงอ้วนปะ
โอ้โหแต่ละตัวขาวๆทั้งนั้นเลยข้างหลังนั่นน่ะ
มีแม้แต่ไม่พูดดีควาย
เฮ้ยพี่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 มานี่พี่มานี่พี่มานี่
โอ้ยตัวโคตรขาวเลยว่ะ
เฮ้ยพี่พี่
พี่เขาจะครีมอะไรวะเนี่ยครีมขาวจัดเลยตัว
เฮ้ยพี่ตรงเอ สัตว์ใช่พี่ตรงเอกูปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
พี่ชื่ออะไร
นี่ไงพี่ตรงเอกูกูจำได้เนี่ยถือพอร์ตอยู่เนี่ย
เออพี่พี่
แม่น้องพี่มาส่งของน้องพี่มาส่งอาหาร
เปล่าครับ
ไอเนี่ยคนที่โดนกระเทยด่าเนี่ยว่าไอ ตูดแน่นเหี้ยอะไรนั่นน่ะ
มันมันมึนมันมึนนี่ไม่อยากคุยกับแม่ง
คืออะไรครับ อะไรคือต่อตรง
โอ้โห
ต่อตรงผ่านเกมนี่เหรอครับปัญญาอ่อนมากเลยครับ
เอา
เออพวกผ่านสายแลนปัญญาอ่อนได้ไหมพี่
พี่ว่าเสียงผมอ้วนปะ
อ้วนดิพี่เสียงผมก็อ้วนเลยพี่
จริง
เออ
จริงมาก ร้อยสิบโลอ่ะ นั่งอ้วนนั่งคอมอยู่ตอนตอนเนี้ย
จริงจริงจริง อะไร
แล้วมึงเป็นควยมึงมาด่ากันไอ้สัตว์
เอาเอาเอาโอ้ย
เหี้ย
ไรเดอร์
ด่าตอนไหนวะ
เหี้ย
แล้วมึงคนอะไรด่าด่าแล้วพ่อมึง
เหี้ยพ่อเหรอพ่อมึงพูดเป็นคำเดียวเหรอพ่อไงเหี้ย
พ่อมึงกับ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 
ยังพูดเป็นคำเดียวเออว่าไอ้สัตว์
มึงด่าได้กับจะด่ากันนะพ่อมึงไอ้เหี้ยมึงกับไอ้ควายไปเช็คเขาไอ้ควายโดนเขาด่า
นี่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 
ไอ้ควาย
เออไอ้ ไม่ไม่จับเสียงนี่ใจไม่จับเสียง
ควายไอ้เหี้ยทำทรงจะไปด่าทำทรงจะไปเช็คเขาไอ้ควายโดนเขาด่าทำสู้กับไอ้เหี้ยเหี้ยไอ้ควายเออไอ้เหี้ย
มีแต่เสียงลมมันที่พูดมาเมื่อกี้
กูได้ยินน้ำลายเลยไอ้เหี้ย
กูเห็นมันเดินเปิดมาตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
ไอพี่ตรงนู้นเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้เนี่ยผมไปดูไม่ทัน
แล้วเปิดเพลงปัญญาอ่อนสวยที่อะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวป๊อปด้วยเนี่ยป๊อปสยาม
สร้อยลิส
แฟนแฟนพี่ไก่ชื่ออะไรครับ
เธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไรอ่ะ
เรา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 ชื่อไอ
ชื่อเรา
ชื่อไอควายครับพี่ชื่อไอควายครับ
โอ้โหมันไม่ชื่อพี่พี่
toxic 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 รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้
พี่อะไรกันครับพี่
เปียนา
โหบอก toxic ไม่ได้ตัวเอง toxic บ้าเปล่าเนี่ย
ใครมานะเอาหนัง
อะไรวะ
เดี๋ยวพายุใครเข้าวะพายุใครเข้าวะ
โอ้มาอย่างกากอ่ะใครเปิดไว้หนุ่มแต่มาอย่างกากไอ้ควายไม่กากควายควายไม่กากไอ้ควาย
แหมหีไม้บุรีมาไม่ได้ไปสั่งด่าเล่นไม้กากไม้บุรีมาไม่ได้ไม้บุรีพูดอยู่ในโอ่งเลย
ไม่กากหายอ่ะ
พี่อะไรกัน
เรื่องมันทำได้ไหม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมพี่อะไรครับ
ผม ผมพิปูดสยามนะครับ
เอ้ยพี่คนอย่างเหรอเอ้ยพี่คนนี้เหมือนพี่ป๊อปเลยอ่ะอ๋อคุณแพนด้าเหรอขอโทษครับ
เอาเอาเอา
เจอแต่คนเดิมๆ
มึงจะเปิดเพลงหาพ่อมึงเหรอเฮียควรจะเปิดเพลงหาพ่อไหมแต่มึงเล่นไมฟรีมึงจะเปิดเพลงหาพ่อมึงพวกเฮีย
โอ้ยเขาเท่จังเฮ้ย
พี่มาส่งอาหารพี่
ใครวะอย่าให้รู้นะ
โหมามาทั้งอำเภออ่ะ
ปิดไมค์แม่งเลยสัตว์ไอ้ยาวอ่อน
ผมแล้วผมไปชื่อนั้นตอนไหน
ควายหมาไอ้ควายเสียงมึงไงไอ้โง่ไอ้หมาไอ้โง่
แม่จ๋าช่วยด้วยแม่จ๋าช่วยด้วยแม่จ๋า
เต็มไหม
ลองถามแม่มึงดูดิมึงลองถามแม่มึงมึงลองถามแม่มึงดูดิมึงลองถามแม่มึงดูดิมึงถามแม่มึงดูดิแม่มึงรู้แล้ว
อ่อนยาวอ่อนเอ็มยาวอ่อน สัตว์ปัญญาอ่อนอ่ะมึงไอ้ควาย
เขียว
ควายไม่ได้
เหรอนึกว่าเป็นทรงติ๋ม
พี่พี่ครับพี่
เฮ้ยใครวะ
พี่ครับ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 
เฮ้ยมึงบูทมาหาพ่อ
จริงพี่ครับ
พี่พี่ครับพี่ครับ
ไม่
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
พี่ครับผมก็จะผมก็จะ
พี่ครับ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 
โอ้ยสัตว์ดัดจริตควาย
สาวก็ไม่อยู่แล้วสาว
สามสอง
แกจะมีสาวกับเขาไหม
นี่ไงเออ น้อง น้องติ๋มเนี่ย เมื่อกี้เขาอุตส่าห์สนใจ เอาไปไหนละ ไปไหนละ
ครับ
โอ้ยโอ้ย
ทำไมแอดทำไมพี่แอด
ทำไมพี่แอปจังครับทำไมพี่แอปจังครับ
ครับ
แอปเปิลบอก
ทำไมพี่แอด
พี่แอปจังครับ
ทำไมพี่แอปจังครับ
เสียงเหี้ย
ทำไมพี่แอปเสียงจังวะแอปเสียงหาพ่อมึงเหรอเคนแจ๊เสียงหาแม่มึงแจ๊เสียงหาแม่มึงเหรอแจ๊เสียงหาพ่อมึงเหรอแจ๊เสียงหาแม่มึงเหรอ
ตายปะพี่
เอาเงียบดิเงียบดิ
พี่ไม่ได้ไม่ค่ะพี่ต่อมานี่ละ
ไปไป
วุ่นวายเลยวันนี้
จริงพี่จริง
ให้ไปซื้อลาบูบู
อุ๊ยป๊อปสยามบีบอยโชว์ แล้วทำไมอยู่ๆมันเงียบเลยเนี่ย
ไอ้พวกบางแสนไฟขับเอ้ย
คุยเลยอ่ะคุย
โอ้ยไม่ควรนะครับมึงไปควรอะไรมึงไปควรอะไรล่ะ
โอ้ตีมเลยตีมเลยของแพงไป
คุยอะคุยอะคุยสยามแม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืมต่อมกระติ๋มไป
พี่อ้วนย้ายเซิร์ฟไหม
เอาอยู่นู่นไงนี่เอง ไหนอ่ะ
นี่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 ปะ
เฮ้ยแฟนผมมาแล้วแฟนผมมาแล้วแฟนผมมาแล้ว
โอ้ย
แฟนพ่อแฟนแม่มึงอ่ะ
เอ้ย
เสื้อชมพู
แม่มดิแม่มดิเออ
เสื้อชมพูชื่อชื่ออะไรอ่ะ
เสื้อชมพู
เสื้อชมพูชื่อชื่ออะไร
เสียดายอะไรไม่ได้ถามชื่อเขาเลย
เออ
ชมพู
เออชื่อชื่อปูด
คนไหนชมพูอ่ะ
ปูดอาสยาม
เนี่ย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 
อ๋อผมพี่ปูดฮะน้องป๊อป
เสื้อชมพูคือคนไหน
หน่อยครับ
ชมพูพ่อชมพูแม่มึงไอ้ควาย
โอ้โห
ฉันชื่อต๋อมโอเคไหม
ฉันจะมิ้วไม้ให้หมดเลย
เอาดิใช่อ่ะ พูดเกิน
โอ้ย
โห
แจ๊สเสียงหาแม่มึง
เดี๋ยวไปบอกเดี๋ยวไปบอกแกอยู่ข้างหลังก่อนโอเคไหม
วุ่นวายมากเลยตรงนั้น
ทุกคนอย่าบูทไมค์เลยนะคะเพื่อความสงบสุขของมวลประชาว่าบูทไปทำลาย
โอ้ยพี่อย่าเดินชนผม
บูดไปเลย
มีเสือด้วย
พี่ไก่เพื่อนพี่ไก่อ้ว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 น
ว่าใครอ้วนวะ ใครเรียก
พี่ไก่อ้วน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 
ตาเอ๋
อยู่
พี่ไก่อ้วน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 
ไหน อะ อ๋ออยู่ในท้องเหรอ นี่ไงอยู่ในท้อง ท้องเกินไปแล้ว
พี่ไก่อ้วน
จิ๋มอย่าแกล้งพี่จิ๋ม
โอ้ย
พี่ดอมอย่าโดดดิพี่พี่อย่าโดดพี่โดดทำไม
มาด้วยกันใช่ไหมเนี่ย
โอ้
นั่ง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 
พอแล้วกูยอมแล้วหมูกูยอมแล้วกูยอมแล้วหมู
เฮ้ยท้องได้